ปานใดจะขอจะตายไปก็จะต่อตาม จองเอื้อมครองชื่นเชยในเมื่อดอกฟ้านั้นก็คือซื่อสละขยันสรรสร้างอดออมส่งกลิ่นหอมทวนกระแสแค่ฟังเฉลย ก็เกินกลิ่นกว่าดอกดินใดไม่เทียบเปรียบเปรย โอ้ดอกศีลเอ๋ยเจ้าชื่อดอกฟ้าที่หมาวัดควรปอง อันนี้อาตมานำคำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ซึ่งจากไปเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2567 จะกี่วันจนถึงวันนี้ก็สุดแท้แต่อาตมาอยากจะให้กำลังใจหมาวัดทั้งหลายเป็นไงสนใจไหมเป็นหมาวัด และความสำเร็จของเราเนี่ยเป็นดอกฟ้า เราเนี่ยจะเป็นหมาวัดที่เอื้อมหมายปองดอกฟ้าแม้จะยากแสนยาก แต่คำว่ายากเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ยิ่งยากมากก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ภาษาอังกฤษเรียกว่า difficult is not impossible แปลว่ายากมากไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ จริงไหมโยมเนี่ย โยมขอให้โยมนึกถึงคนคนหนึ่งที่กำลังเอาไม้ซีกงัดไม้ซุงแล้วไม้ซุงกระเด็นไปแล้วหนึ่งไม้ เนี่ย ทนายธีรยุทธ์ไง ทำงานคนเดียวเนี่ยเงียบๆไม่แสดงตัว เป็นคน กินง่ายๆอยู่เงียบๆนอนเงียบๆทำงานง่วนๆแต่เวลาส่งเรื่องออกมาเนี่ยโอ้โหแวววาวเลยทีเดียวอะผลงานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน โลกกำลังต้องการคนแบบทนายธีรยุทธ์เนี่ย โยมสังเกตไหม โลกต้องการคนทำงานแบบนี้ คือทำงานโดยคำนึงถึงหน้าที่โดยไม่จำเป็นต้องมีหน้าตา ทำงานโดยคำนึงถึงหน้าที่โดยไม่ต้องมีหน้าตาพร้อมจะถูกตอกเป็นเสาเข็มอยู่ใต้ดินลึกๆไม่มีใครมองเห็นแต่แบกน้ำหนักของตึกที่สูงสง่าสวยงามคนชื่นชมว่าตึกนี้สวยเหลือเกินตึกนี้สวยเหลือเกินลืมไปว่าเสาเข็มที่ถูกตอกลงใต้ดินเนี่ยช่วยแบกน้ำหนักของตึกอยู่ไม่ได้แสดงตัวตนอะไรเลย เพราะนั้นอาตมาจึงอยากจะขอฝากใน2 นาทีสุดท้ายก่อนจะจบ ให้พี่น้องของเราเนี่ย จงมีธรรมะ เนี่ย คนที่ควรจะมีธรรมะก็กลับกลายเขาบอกว่าอะไรนะพระตื่นเงิน คนตื่นธรรม โยมได้ยินไหม คนตื่นธรรมแต่พระไปตื่นเงิน ไปเชียร์คนนะให้ไปเป็นสมาชิกดิไอคอนล่ะดิไอคอนจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดนะพี่น้องเรา แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันน่าแปลกนะคนเนี่ยไปตื่นธรรมแต่พระเนี่ยไปตื่นเงิน แล้วไปประจบประแจงคนมีเงินไปประจบประแจงคนสวยคนหล่อและทุกวันนี้ก็บ่งบอกอย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่าความหล่อความสวยเนี่ยความสวยความหล่อก็เป็นความหลอกจริงไหม ทุกวันนี้ความสวยความหล่อก็กลายเป็นความหลอก แต่ พวกเราเนี่ยไม่เอาสวยไม่เอาหล่อแล้วข้อสำคัญเราไม่เอารวยด้วยไม่เอาสวยไม่เอาหล่อไม่เอาหล่อไม่เอารวยแต่เอาความจริงเป็นที่ตั้ง ดังนั้น1 นาทีสุดท้ายเนี่ย ขอให้พี่น้องจง น้อมจิตระลึกนึกถึงพ่อท่านสมณโพธิรักษ์ผู้จากไป และพ่อท่าน สมณโพธิรักษ์ได้ฝากคาถาไว้ว่า จง เป็นคนเด็ดขาด ผู้ไม่ประสบผลสำเร็จ คือผู้ที่เด็ดไม่ขาด เนี่ยงวดนี้ต้องพยายามเด็ดให้ขาดนะโยมนะ ผู้ไม่ประสบผลสำเร็จ คือผู้ที่เด็ดไม่ขาด ผู้ที่ถึงจุดสุดยอดฉลาดคือผู้ที่ขาดได้แล้วจริงๆโดยไม่ต้องเด็ด อีกครั้งหนึ่ง ผู้ไม่ประสบผลสำเร็จคือผู้ที่เด็ดไม่ขาด ผู้ที่ถึงจุดสุดยอดฉลาดคือผู้ที่ขาดได้แล้วจริงๆโดยไม่ต้องเด็ด สุดท้าย เป็นครั้งที่3คำของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์มีอยู่ว่า ผู้ไม่ประสบผลสำเร็จ คือผู้ที่เด็ดไม่ขาด ผู้ที่ถึงจุดสุดยอดฉลาด คือผู้ที่ขาดได้แล้วจริงๆโดยไม่ต้องเด็ด สาธุนะปรบ หนึ่งอนุญาตให้ใช้มือตบได้ดังๆ เชิญ ตอนนี้ 16:05 น.เป๊ะ ตามที่เนตรได้บอกกำกับเวลาไว้ ขอบใจมากนะที่กรุณาโทรมานิมนต์นะรออยู่เหมือนกันเมื่อไรจะนิมนต์นะ